ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวงสำหรับคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปของชาวปีกระต่ายนะคะหรือว่าปีเถาะประจำเดือนธันวาคม 2563 ค่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันนะคะว่าชาวปีเถาะดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วงของเดือนสุดท้ายของปี 63บอกเอาไว้นิดนึงนะคะว่าดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าเดือนธันวาคมสักเล็กน้อยอันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะโอเคค่ะวันนี้ใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับนะคะเดี๋ยวเราจะมาหยิบไพ่ไปพร้อมๆกันค่ะก่อนที่จะเข้าไปดูดวงหรือว่าเจาะลึกในเรื่องของดวงนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ณัฏฐ์ด้วยนะคะโอเคเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะไพ่ใบแรกนะคะแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนจิตใต้สำนึกของคุณนะคะของชาวปีเถาะค่ะไพ่ใบที่2นะคะนั่นก็คือในเรื่องของ การเงิน ใบที่3ค่ะ การงาน ใบที่4นะคะความรักสำหรับความรักนะคะก็จะมีทั้งความรักของคนที่มีคู่แล้วคนโสดแล้วก็สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่เพิ่มกันนะคะแล้วก็บอกเลยนะคะว่าคลิปของเดือนธันวาคมอะค่ะจะเพิ่มในเรื่องของการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะโอเคตำแหน่งต่อไปนะคะตำแหน่งที่5ในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังค่ะ และตำแหน่งสุดท้ายนะคะพลาดไม่ได้เลยหรือว่าขาดไม่ได้เลยนั่นคือในเรื่องของโชคลาภค่ะไพ่6ใบนะคะวางแล้วทั้ง6ตำแหน่งแทน6เรื่องราวเดี๋ยวณัฏฐ์จะเปิดไพ่พร้อมๆกันเลย โอเคค่ะ เปิดไพ่ทั้งหมด6ใบเรียบร้อยแล้วนะคะไพ่ใบแรกของชาวปีเถาะเนี่ยต้องบอกว่าส่งท้ายปีแบบเหนื่อยๆเหมือนกันนะคะแต่ในความเหนื่อยนั้นคุณก็จะได้ประสบการณ์ได้การเรียนรู้ได้ฝึกฝนตนเองนะคะการลับมีดอะยิ่งลับก็ยิ่งคมเนาะถึงแม้ว่าน้ำจะน้อยแค่ไหนน้ำหมายความว่าปัจจัยสถานการณ์ต่างๆจะเกื้อหนุนให้คุณนะคะอาจจะไม่ได้มากเท่ากับคนอื่นนะคะแต่อย่างน้อยมันก็มีแล้วมันก็จะคือความพยายามของคุณว่าคุณก็ต้องทำให้ได้แล้วยิ่งลับมันก็ยิ่งคมดังนั้นก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปนะคะในช่วงของเดือนธันวาคมค่ะขอพูดลักษณะนิสัยของชาวปีกระต่ายนิดนึงนะคะคุณเป็นคนที่ น่ารักนุ่มนวลอยู่ในตัวสูงมากนะคะแล้วก็ไม่ค่อยชอบในเรื่องของพิธีรีตองค่ะมีความเมตตานะคะอ่อนหวานน่ารักแล้วก็เป็นที่รักของผู้อื่นค่ะและเป็นเพื่อนที่ดีด้วยและรู้จักวางตัวคนที่เกิดในปีกระต่ายนะคะมีชื่อเสียงด้านความเป็นศิลปินและรสนิยมสูงค่ะมันก็จะแสดงออกมาในเรื่องของเสื้อผ้าหรือแม้แต่กระทั่งการแต่งบ้านหรืออะไรต่างๆนะคะที่อยู่ใกล้ตัวคุณแล้วก็ชาวกระต่ายนะคะจะค่อนข้างที่จะแต่งตัวดีค่ะแล้วก็เป็นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง นะคะก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะแอบหัวโบราณหรือว่าอาจจะมองโลกในแง่ร้ายอยู่สักหน่อยนึงนะคะเพราะคุณเป็นคนที่กลัวแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยกับอะไร บางอย่างที่รู้สึกไม่คุ้นชินนะคะจึงทำให้ เป็นคนที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่รักชีวิตที่สุขสงบด้วยแต่ว่าในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะอาจจะไม่ค่อยสงบสักเท่าไหร่ยังไงคุณก็ต้องสู้นะไพ่เนี่ยบอกมาว่าต้องสู้ถึงจะชนะนะคะสำหรับไพ่ใบแรกบางทีคุณอาจจะคิดอยากที่จะออกเดินทางไปไกลๆนะคะไปพักผ่อนในที่ไกลๆโดยเฉพาะกับที่ที่เป็นแบบเป็นน้ำทะเลซะเป็นส่วนใหญ่หรือเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะบางคนไม่ชอบทะเลแต่ชอบน้ำตกอะไรแบบเนี้ยนะคะโอเคทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยคุณต้องมีความหนักแน่นให้มากกับเรื่องเดิมๆปัญหาเดิมๆจะกลับมาทำให้คุณเหมือนกับเพิ่มความอดทนนะคะ นะคะดังนั้นก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็คือเหมือนกับว่าพอไพ่บอกแบบนี้การอ่านไพ่การดูไพ่มันคือการไกด์ไลน์ชีวิตเนาะคุณจะได้ระวังตัวแล้วก็เตรียมใจเอาไว้ตั้งรับกับมันบางทีอะค่ะเรื่องที่มันเกิดเข้ามาอาจจะ จาก100อะคุณตั้งรับกับมันอาจจะเหลือแค่40ก็ได้นะคะโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะ การเงินของชาวปีกระต่ายในช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเป็นเงินที่ต้องจ่ายไปกับเรื่องเดิมๆอะคือไม่รวมค่ารถค่าอะไรนะสมมุติว่า ตัวอย่างเช่นในเรื่องของสุขภาพนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องจ่ายรักษาโรคเดิมๆที่เคยเป็นมาก่อนหรือเคยเป็นอยู่แล้วแล้วทำการรักษามันมานานแล้วเนี่ยอย่างบางคนเป็นสิวเนี่ยโอ้โหรักษาสิวมาตลอดชีวิตหรือว่ามาตลอดอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องจ่ายเงินกับเรื่องเนี้ยค่ะเรื่องเดิมๆที่เคยจ่ายมาก่อนนะคะ ดังนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเงินด้วยแต่ในขณะเดียวกันคุณมีความหนักแน่นมากพอนะคะว่าสมมติว่าเจอของอะไรแล้วรู้สึกโอ้โหอยากวู่วามจังเลยอยากซื้อจังเลยอะไรเงี้ยไม่คุณจะคิดก่อนคุณจะมีสติในการที่จะไตร่ตรองในการใช้ ก่อนเพราะอะไรเพราะคุณมี เงินที่จำเป็นที่จะต้องไปจ่ายกับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยในเรื่องของสุขภาพของชาวปีเถาะเนาะ ในเรื่องของหัวใจอันนี้ขอข้ามมาเลยนะคะในเรื่องของสุขภาพเพราะมันค่อนข้างที่จะลิงก์กันมากๆเลยคุณอาจจะเสียเงินกับเรื่องของสุขภาพตัวอย่างเช่นคุณอาจจะยังไม่ได้ตรวจสุขภาพเลยสิ้นปีแล้วนะคะต้นปีก็ยังไม่ได้ตรวจลองไปตรวจดูซิเนี่ยค่ะเป็นการแก้เคล็ดนะคะหรือว่าหาเรื่องเจ็บตัวก็ได้อย่างบางคนน่ะ ขูดหินปูนทำฟันคุดหรืออะไรต่างๆนะคะก็เอามาทำในช่วงของเดือนธันวาคมนี่แหละค่ะเป็นการแก้เคล็ดที่ดีมากๆแบบหาเรื่องเจ็บตัวนะคะเลือดตกยางออกอีกต่างหากเนาะแล้วก็อุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังนะคะนั่นก็คือในเรื่องของของมีคมค่ะ โดนมีดบาดนะคะหรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นของมีคมก็ให้ระมัดระวังด้วยบางทีไปปีนรั้วหรืออะไรคือแบบไปจับต้นไม้เอาหนามทิ่มอะไรแบบนี้ค่ะอะไรที่มันเป็นหนามแหลมๆนะคะก็ให้ระมัดระวังให้ดี ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างสำหรับการงานของชาวปีเถาะนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะบางทีเนี่ยคุณอาจจะ ลงทุนกับเรื่องงานก็ได้อย่างเช่นการต่อเติมการต่อยอดธุรกิจต่างๆนะคะคือมันเหมือนกำไรที่ได้มาคุณก็เอากำไรตรงนี้แหละไปลงทุนเพื่อที่จะขยายกิจการหรือว่าทำสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ให้มันดีมากยิ่งขึ้นปรับปรุงมากยิ่งขึ้นนะคะเผลอๆเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยซ้ำไปที่คุณวางแผนเอาไว้แล้วนะว่าคุณอยากที่จะทำบางทีนะคะคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นเจ้านายตัวเองก็ได้แล้วก็พอสิ้นปีแล้วเนี่ยไอ้ผลกำไรต่อปีต่อปีเก็บเก็บเก็บมาเพื่อที่จะเอาไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็ได้เหมือนกันนะคะหรือว่าขยายพื้นที่การทำงานอะไรแบบนี้ค่ะส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะคุณอาจจะมี อาชีพเสริมหรือว่าธุรกิจเสริมเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ลงทุนกับตรงนั้นนะคะซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควรนะคะจริงๆแล้วตัวคุณค่อนข้างที่จะลังเลอยู่พอสมควรเลยนะคะลังเลมากๆว่าเฮ้ยจะเอาดีจะไม่เอาดีเปิดไพ่เพิ่มเติมให้1ใบว่าลงทุนไปแล้วจะดีไหมหรือว่าควรที่จะลงทุนหรือเปล่านะคะ เอาจริงๆนั้นมองว่าใจคุณอยากที่จะลงทุนแล้วแหละใครมาห้ามก็ไม่ฟังยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนะคะดังนั้นก็พิจารณาให้ดีเนาะคือนัทเชื่อว่าคุณเล็งๆมานานแล้วแหละนะคะอย่าลังเลใจถ้าคิดอะไรปุ๊บทำไปเลยนะคะ เพียงแต่ว่าต้องตั้งอยู่ด้วยความเหตุผลความน่าจะเป็นด้วยนะคะในเรื่องของงานเปิดไพ่เพิ่มให้1ใบนะคะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่หรือว่าใครที่อยากที่จะเปลี่ยนงานนะคะเรามาดูกันว่าเกณฑ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะคือข้อแรกเลยนะคะสำหรับคนที่อยากที่จะเปลี่ยนงานนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้ส่วนใครที่ว่างงานอยู่นะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่คุณสนใจหรือว่าที่คุณต้องการค่ะถือว่าเป็นไพ่ที่โอเคเลยนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะได้มาด้วยวิธีการแปลกๆก็ได้หรือว่าได้มาด้วย ด้วยวิธีการที่มันพิสดารนะคะลองดูแล้วกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง สำหรับความรักของชาวปีกระต่ายนะคะได้ไพ่ใบนี้ค่ะเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วนะคะคนที่มีคู่แล้วเนี่ยช่วงนี้บางทีคุณอาจจะอยากที่บางทีคู่ของคุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันนะคะช่วงเดือนสุดท้ายของปีอากาศกำลังดีเนาะก็คิดอยากที่จะไปหาเขาอาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยซ้ำนะคะที่เดินทางไปหาคู่ของคุณหรือเอาเป็นว่าจะได้มีเกณฑ์ได้เจอกันอะบางทีคู่ของคุณอาจจะเดินทางมาหาแต่ส่วนใหญ่ในความคิดนั้นนะคะณัฏฐ์รู้สึกว่าในตัวไพ่เนี่ยน่าจะเป็นตัวคุณมากกว่าที่จะเดินทางไปหาเขาเนาะส่วนใครที่อยู่ด้วยกันนะคะสำหรับคนที่อยู่ด้วยกันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพากันไปเที่ยวก็ได้นะคะก็จะเป็นสถานที่แหล่งน้ำนั่นแหละค่ะอย่างที่บอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะนั่นก็คือบางทีพวกคุณเองค่ะอาจจะมีบทสนทนา การลงทุนเพื่ออนาคตการออมเพื่ออนาคตเกิดขึ้นก็ได้โอเคสิ้นปีแล้วเราไปทำประกันเพิ่มไหมหรือว่าเราไปลงทุนกองทุนนี้ดีไหมถือว่าเป็นของขวัญในอีกหนึ่งปีข้างหน้าหรืออะไรแบบนี้ค่ะเป็นผลตอบแทนต่อไปเลยแบบนี้ค่ะก็ค่อนข้างที่จะมองการไกลพอสมควรนะคะแล้วก็ณัฏฐ์ก็มองว่าเป็นการลงทุนที่ ค่อนข้างที่จะใช้เงินเยอะ พอตัวเลยนะคะก็คือเป็นเงินก้อนหนึ่งอะค่ะสำหรับคู่ของคุณเลย แต่ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะว่าเรื่องเดิมๆปัญหาเก่าๆจะกลับมาและให้ระมัดระวังในเรื่องของมือที่3ด้วยที่จะเข้ามามือที่3ในที่นี้ อาจจะเป็นคนรักเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้ให้ระมัดระวังไว้สำหรับคนที่มีคู่แล้วเปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมให้1ใบค่ะแล้วก็ให้ระวังปากเสียงด้วยนะคะการพูดกันอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเพราะว่าเรื่องราวสามารถที่จะสลับกันได้นะคะ คือเป็นคนพูดจาตรงและแรงและพูดทีหนึ่งเชื่อเฉือนใจมากนะคะเจ็บไปถึงทรวงสถานไป3เดือนเลยแบบนี้อ่ะเปิดไพ่เพิ่มเติมขยายในสถานการณ์ของความรักของคนที่มีคู่แล้วนะ ได้ไพ่ใบนี้ค่ะบางทีอะค่ะอาจจะ มีเรื่องราวของคนอื่นนะมาทำให้ตัวคุณกับคู่ของคุณอะทะเลาะกันก็ได้ทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของคุณเลยนะคะดังนั้นเวลาจะคุยอะไรกันมีสตินิดนึงเวลากินข้าวนะอย่าเอามีดอย่าเอาของมีคมไว้บนโต๊ะอาหารนะคะคือจริงๆอะคำโบราณเขาถือเนาะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของคนโสดกันบ้าง สำหรับคนโสดนะคะจะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทแล้วตามมาด้วยคนที่สถานภาพความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่โสดสนิทนะคะเปิดไพ่เพิ่มเติมให้1ใบสำหรับคนที่โสดสนิทเน่ได้ไพ่ใบนี้ค่ะ คุณมีคนในสเปคอยู่โอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนคนนั้นนะมีอยู่นะคะเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องไขว่คว้ามันเองดังนั้นหมายความว่าคุณจำเป็นที่จะต้องไปจีบก่อนคือมันดูเหมือน คาดหวังได้ยากนะคะดูเหมือนว่าต่างกันเยอะมากๆนะคะกับคนคนนั้นน่ะซึ่งนัดมองว่าคนโสดอันเนี้ยน่าจะมีคนที่ชอบอยู่แล้วแล้วคุณคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยลองพยายามดูอาจจะเป็นไปได้ก็ได้เชือกอันเนี้ยมันอาจจะเป็นเชือกสื่อรักก็ได้นะคะในการไปคล้องใจของคนคนนั้นนี่เห็นไหมในภาพก็บอกมาแต่นั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณนั่งอยู่เฉยๆอ่ะคุณไม่พยายามอ่ะมันก็ไม่ได้นะสำหรับคนที่โสดสนิทนะคะดังนั้นเป้าหมายมีเอาไว้พุ่งชนรีบพุ่งเลยนะคะยังไงก็ถ้าเกิดพุ่งเสร็จแล้วเนี่ยมาบอกณัฏฐ์ด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ทีนี้เปิดไพ่คำแนะนำดีกว่านะคะในเมื่อไพ่เป็นแบบนี้เนาะ สำหรับคนที่โสดสนิทนะคะ3ใบค่ะลืมยากอยากลืมนึกถึงคนเก่าเสมอๆหยุดเพื่อเห็นอะไรบางอย่าง สุดท้ายสำคัญที่สุดใบสุดท้ายนะคะ อึดอัด บางทีอาจจะอึดอัดกับความโสดแล้วก็ได้นะคะแล้วก็คือแน่นอนว่าคุณอะ เอาจริงๆอะณัฏฐ์มองว่าไพ่ใบนี้แอบเป็นฟีลของการเพ้อด้วยเหมือนกันนะคะ มโนอะไรแบบนี้ค่ะไปด้วยเหมือนกันดังนั้นก็เอาที่มันพอดีพอดีหมายความว่าโอเคถ้าเกิดว่าคุณคิดที่อยากที่ชอบคนนี้จริงๆหรือว่ามีคนที่ชอบจริงๆหรืออาจจะมีใครบางคนที่เดินเข้ามาในช่วงของเดือนธันวาคมแล้วคุณชอบจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ ให้ทำอยากได้แต่คิดนะคะแล้วก็ให้ลืมไปซะอีกคนเก่าๆว่าช่างหัวมัน <laughs> นะคะโอเคค่ะต่อมานะคะเรามาดูคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะมีคนคุยนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าอะไรยังไงดีนะคะณตอนนี้เอาจริงๆนะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับความสัมพันธ์นะคะแต่คุณเริ่มจะไม่น่ารักแล้วล่ะเริ่มทำตัวไม่น่ารักแล้วนะคะเริ่มเอาแต่ใจตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมกว่าตอนที่คุยกันดังนั้นนะกลับมาเป็นตัวคุณเองในแบบของคุณให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะทีนี้ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของ จุดอ่อนกันบ้างจุดอ่อนของคุณอยู่ที่หัวใจ แล้วก็จริงๆนะคะชาวปีกระต่ายดังนั้นให้ระมัดระวังความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ให้มากๆเลยบางทีอะค่ะคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆอาจจะมีอิทธิพลกับตัวคุณมากๆต่อความรู้สึกของคุณมากๆในช่วงของเดือนธันวาคม ต่อมานะคะเรามาดูในเรื่องของ โชคลาภกันบ้างค่ะสำหรับโชคลาภนะบางทีคนปีเถาะเนี่ยอาจจะฝันหรือว่ามีพายกระซิบหรืออะไรบางอย่างนะคะก็สามารถซื้อได้แต่ให้ระมัดระวังนะคะว่าโดนผีหลอกมันเป็นยังไงหมายความว่าในฝันอะ อะไรบางอย่างมาบอกว่าเลขนี้แต่จริงๆซื้อแล้วมันอาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ ดังนั้นอย่าเชื่อ ในความฝันมากนะคะเอาที่มันพอดีพอดี ทีนี้เปิดไพ่เพิ่มเติมให้1ใบนะคะสำหรับใครที่กำลังที่อยากที่จะวางแผนในเรื่องของการเดินทางดูซิว่าการเดินทางต้องระมัดระวังเรื่องอะไรและจะเป็นยังไงบ้างค่ะได้ไพ่ใบนี้นะคะมันเหมือนกับว่าตัวคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะว่าบางทีคุณอาจจะไปในที่ที่เคยไปมาก่อนแล้วแล้วก็รู้สึกวางใจทำให้เกิดการประมาทหรือว่าเลินเล่อก็ได้ดังนั้นก็ทุกอย่างต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทนะคะแล้วจะโอเคที่สุดถึงแม้ว่าคุณบอกว่าโหเส้นทางเนี้ยขับรถมาเป็น10ปีแล้วเนี่ยขับรถกลับบ้านนะแต่บางทีมันอาจจะมี เรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณประมาทนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคือคุณก็สามารถจัดการได้นั่นแหละ นะคะโอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ค่ะและนอกเหนือจาก ดวงของคนทั้ง12 ปีเกิดแล้วนะคะก็สามารถเข้ามาดูใน playlist อื่นๆของช่องณัฏฐ์ได้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ ยังไม่ได้มีของขวัญให้ตัวเองนะคะลองซื้อเบอร์มงคลที่เหมาะกับดวงชะตาของคุณหรือว่าเสริมชีวิตของคุณนะคะเอาไว้บ้างก็จะดีนะคะแล้วก็มาลองสังเกตดูซิว่ามันดีจริงหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันได้รับการการันตีมาเยอะมากๆใครสนใจนะคะเบอร์มงคลก็สามารถทักมาได้เลย LINE @nathoro64 ค่ะ เดี๋ยวต้อง ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆสวัสดีค่ะ